รู้แล้วจะอึ้ง เจ็ดสัญญาณเหล่านี้บอกว่า คุณกำลังฝันถึงอดีตชาติของตัวเอง ตามความเชื่อของศาสนาพุทธที่เคยอ่านมา เข้าใจได้ว่าคนเราเกิดมาเพราะกรรมในอดีตชาติที่ทำไว้ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว สะสมวนไปจนเกิดมาเป็นเรา ซึ่งเมื่อตายไปก็ต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้ในชาติภพใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ นั่นหมายถึง จิตของเราเกิดแล้วดับมาหลายภพหลายชาติ เท่ากับว่าคนเราทุกคนมีอดีตชาติเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจดจำเรื่องราวในอดีตชาติได้ ต่างจากนิยายสมัยนี้ที่ได้ความทรงจำมาเต็มร้อย ความทรงจำจากอดีตชาติไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เราตื่นอยู่ แต่ส่วนใหญ่มักปรากฏแจ่มชัดผ่านความฝัน บางทีก็เริ่มตอนเราเป็นเด็ก บางทีก็เป็นผู้ใหญ่ สลับกันไปมา แน่นอนว่าเรื่องฉากและสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในความฝัน ล้วนเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราที่สร้างขึ้น แต่ประเด็นก็คือ อะไรเป็นความฝันปกติ แล้วอะไรเป็นความฝันที่เกี่ยวกับอดีตชาติล่ะ วันนี้ผู้เล่าจึงนำเจ็ดสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังฝันถึงอดีตชาติของตัวเองมาฝากค่ะ เผื่อใครอยากนำไปใช้ประกอบในการเขียนนิยาย หรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติม จัดว่าลงล็อกเลย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เช็คนิดหน่อย เคยฝันถึงอดีตชาติของตัวเองหรือเปล่า ความฝันที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติ มักลงรายละเอียดเยอะ เป็นความฝันที่ดูน่าเหลือเชื่อ มีเรื่องราวเป็นฉากๆ ราวกับภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่โลดแล่นอยู่ในหัว เพราะความจริงแล้วมันก็คือ ความทรงจำสำคัญ อย่างหนึ่งในชีวิตเรา ที่ถูกเรียกออกมาตอนที่เราหลับ การระลึกถึงอดีตชาติในความฝัน เป็นวิธีการทั่วไปที่ทำให้เราตระหนักว่า เรามีชีวิตในชาติภพก่อน เมื่อเรานอนหลับ จิตใต้สำนึกของเราจะช่วยให้เราจำได้ว่า มีเหตุการณ์อะไรที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ส่วนใหญ่แล้วเพื่อช่วยชี้นำ มันทำหน้าที่เป็นแนวทางที่ดีสำหรับชีวิตปัจจุบัน เป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้เราเรียนรู้ และไม่ทำพลาดในสิ่งเดิม จิตใต้สำนึกตัวเชื่อมโยงเรากับอดีตชาติ จิตใต้สำนึกของเราเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับอาณาจักรทางจิตวิญญาณ ดังนั้นในขณะที่หลับ จิตสำนึกของเราจะหยุดพัก และจิตใต้สำนึกจะเข้ามาควบคุม หากเรานอนหลับทั้งที่อารมณ์ไม่ดี แต่ดันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเพราะจิตใต้สำนึกที่ช่วยให้เราหยุดพัก จากความผิดพลาดและความตึงเครียดในชีวิตประจำวัน เจ็ดสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังฝันถึงอดีตชาติของตัวเอง ฝันเห็นประวัติศาสตร์ เชื่อว่าเราทุกคนเคยฝัน โดยทั่วไปความฝันปกติจะมีเพียงแค่สถานที่ ผู้คนและสิ่งต่างๆ ที่เราคุ้นเคยอยู่ แล้วในชีวิตปัจจุบันของเรา ก็แง่ละมันสมเหตุสมผลแล้ว เราฝันถึงสิ่งที่คุ้นเคย แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเรากำลังเริ่มสัมผัสกับชีวิตในอดีต คำตอบง่ายๆก็คือ ความฝันนั้นเกี่ยวข้องกับฉากในประวัติศาสตร์ต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม การแต่งกาย หรือช่วงเวลาที่ดูย้อนยุค ประหนึ่งว่ากำลังหลุดเข้าไปในอยู่ในสมัยกรุงศรี ในความเป็นจริง มันมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เราจะฝันถึงการอยู่ในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ รายละเอียดจะเด่นชัด และเราจะรู้สึกชัดเจนเลยว่า มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้เล่าเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง นักเขียนเล่าว่า ในบางครั้งฉันเคยมีความฝันเกี่ยวกับอดีตชาติ ซึ่งฉันได้สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างในอดีต ทุกอย่างในความฝันเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนเลยว่า เป็นยุคไหนสมัยไหน ยกเว้นสำหรับฉัน ฉันยังคงสวมเสื้อผ้าในยุคปัจจุบัน นี่จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงในความฝันที่เกี่ยวกับอดีตชาติ แสดงให้เห็นเลยว่าจะมีรายละเอียดทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏขึ้น ตัวเราในความฝันไม่เห็นจะเหมือนกับตัวเองเลยสักนิด เคยฝันถึงบางสิ่งที่เคยเห็นมาก่อนไหม ฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านสายตาของใครไม่รู้หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งความฝันว่าเราสวมบทเป็นใครบางคน ถ้าใช่ นี่แหละคือสัญญาณว่าเรากำลังฝันถึงอดีตชาติ หากเราลองสังเกต ความฝันส่วนใหญ่ของเราจะให้ตัวเองเป็นมุมมองหลัก เราอาจจะอยู่ในร่างกายหรือหัวของตัวเอง ซึ่งกำลังมองออกไป และเฝ้าดูความฝันที่เกิดขึ้น ขณะที่เราเคลื่อนไหว แต่สำหรับการฝันถึงอดีตชาติ เราอาจมองเห็นตัวเองมีเพศ อายุ เชื้อชาติ ศาสนา และอื่นๆที่ต่างออกไป ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเผลออุทานว่า นั่นไม่เห็นเหมือนตัวฉันเองเลย แต่ฉันรู้ว่ามันคือตัวฉันนะ เมื่อไหร่นั่นหมายความว่า เรากำลังฝันถึงอดีตชาติอยู่ นอกจากนี้ในความฝันที่เกี่ยวกับกรรม เรามักจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกับตัวเอง และสามารถทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำได้ในชีวิตนี้ ซึ่งรวมถึงความคิด ทักษะและช่วงอารมณ์ของตัวเอง เราอาจจะสามารถพูดหรือเข้าใจภาษาอื่น เราอาจมีความรู้เกี่ยวกับชาวนา หรือการฝึกทหาร แม้กระทั่งเราพบว่าตนเองมีความเห็นอกเห็นใจหรือโหดเดิม สิ่งหนึ่งที่เจ๋งที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นหลังจากความฝันเห็นกรรมตัวเองคือ ทักษะและความสามารถเหล่านี้เริ่มปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวันของเรา เราจะรู้สึกเหมือนจดจำมันได้ เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองอย่างง่ายดาย และเป็นธรรมชาติอย่างไม่น่าเชื่อ ฝันถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความฝันแบบปกติมักจะกระโดดจากฉากหนึ่งไปอีกฉากหนึ่ง แถมยังมีจังหวะที่ค่อนข้างเร็ว เวลาที่ต้องจดจำหรือเล่าความฝันให้ผู้อื่น ก็มักจะจำหรือเล่าแบบแรนดอม ไม่ค่อยเชื่อมโยงเท่าไหร่ นั่นเป็นเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวตน ระดับจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง ผ่านจิตใต้สำนึก ดังนั้นความโกลาหลสับสนวุ่นวาย จึงเกิดขึ้นในความฝันของเรา ตรงเมื่อเราฝันถึงอดีตชาติ เหตุการณ์ต่างๆดูมีเหตุผลมากขึ้น และดูเหมือนว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ นั่นเป็นเพราะจิตใต้สำนึกของเราไม่ได้กำลังสร้างความฝัน แต่กำลังดึงความทรงจำจากในอดีตชาติมาต่างหาก โดยในความฝันเราจะได้เป็นผู้สังเกตการที่นี่อย่างแท้จริง หากเกิดความฝันขึ้นอีกครั้ง ก็มักจะเป็นความฝันเดิมๆที่ไม่เคยเปลี่ยน มองเห็นลำดับเหตุการณ์เดิมที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย ในความฝันพฤติกรรมแปลกๆของเรามักมีเหตุผลเสมอ บางคนอาจมีความเชื่อที่ดูไม่เข้าท่า หรือมีการกระทำบางอย่างที่สวนทางกับบุคลิกภาพ สิ่งเหล่านี้อธิบายได้โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตชาติของเรา ดังนั้นเมื่อเรามีความฝันเกี่ยวกับอดีตชาติ เราอาจทำตัวแปลกๆ หรือมีความเชื่อที่เปลี่ยนไป นั่นเป็นเพราะอดีตชาติมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและการกระทำของเรา ชีวิตในอดีตชาติมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราเช่นกัน พวกเขาสามารถอธิบายแรงจูงใจและความหวาดกลัวของเราบางอย่างได้เช่นโรคกลัวที่แคบ อาการที่แค่อยู่ในไม่มีหน้าต่าง ไม่มีประตู หรือมีแค่ประตูบานเดียวก็หวาดกลัวแล้ว หากเราไม่มีความทรงจำในอดีตชาติมาช่วย support ให้เรารู้ว่าเหตุใดจึงกลัวที่แคบ เป็นไปได้ว่านี่คือความกลัวที่ติดตามมาตั้งแต่อดีตชาติ ดังนั้นถ้าหากเรานึกย้อนไปถึงความฝันที่เคยเกิดขึ้น แล้วเราเข้าใจถึงที่มาของความเชื่อบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ หรือพฤติกรรมแปลกๆของเราได้ แปลว่าเราได้ฝันเห็นตัวเองในอดีตชาติแล้วค่ะ ปัญหาสุขภาพหรือสภาวะทางอารมณ์ อธิบายได้ด้วยความฝัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ สภาวะอารมณ์และสภาพร่างกายที่เกิดขึ้นช้าๆ ซ้ำๆ ยังไม่มีสาเหตุสามารถอธิบายได้ ด้วยอดีตชาติ ซึ่งเราสามารถหาเหตุผลว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นในความฝัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นโรคข้อต่ออักเสบที่เข่าข้างหนึ่ง พยายามรักษาแล้วแต่ไม่เคยหาย ลองนอนหลับสิ คืนหนึ่งเราอาจฝันเห็นที่มาของโรคนี้ ผ่านอดีตชาติของเราก็ได้ หรือแม้กระทั่งนิสัยแย่ๆของเรา เช่นอารมณ์ขี้โมโห รวมทั้งความกลัว หรืออาการโฟเบียที่หาสาเหตุไม่ได้ ก็สามารถตอบได้ด้วยนะว่ามีต้นกำเนิดจากอะไร บางสิ่งบางอย่างที่หายไปได้รับการเติมเต็ม เคยรู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่งในชีวิตหายไปบ้างไหม นะที่โตมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า บางสิ่งบางอย่างในชีวิตได้ขาดหายไป บางคนสับสนว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้เหมือนอย่างที่คนอื่นเป็น หากสิ่งนี้ฟังดูเหมือนเราอาจเป็นไปได้ว่าอดีตชาติสามารถอธิบายได้ว่าทำไมความวิตกกังวลความซึมเศร้า และความไม่พอใจถึงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา มันอาจจะเป็นกรรมเก่าหรือปัญหาบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ที่เราเคยประสบมาตั้งแต่อดีตชาติ แต่คำตอบทั้งหมดนี้สามารถปรากฏในความฝันที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติของเรา ตื่นขึ้นมาทีรู้เลยว่าอะไรหายไป ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเปลี่ยนไป หลังจากที่เราฝันถึงอดีตชาติ ทันทีที่เราตื่นขึ้นมา ร่างกายของเราจะบ่งชี้ให้เห็นว่า ความฝันนี้ไม่ปกติ มีบางอย่างที่ผิดแปลกไป เราจะสัมผัสได้เลยว่า พลังงานของความฝันนั้นแตกต่างจากความฝันทั่วไปอย่างไร ทันทีที่ตื่นขึ้น เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในความฝัน เราแทบไม่ลืมส่วนต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งฉาก เรื่องราว หรือสัญลักษณ์ ทุกอย่างล้วนตราตรึงอยู่ในหัวใจ ปีแล้วปีเล่า ได้ เพราะความฝันนั้นตราตรึงอยู่ในใจของเรา และไม่เคยหายไป ถ้าใครสามารถจำความฝันได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม แปลว่านั่นคือความฝันที่เกี่ยวข้องกับอดีตชาติของเรานะ เราทุกคนล้วนมีอดีตชาติที่เราจำไม่ได้เลย หรือจำได้บางส่วน การฝันเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยมาก แต่บ่อยครั้งเราก็ไม่ได้ตระหนักหรอกว่ามันเป็นความฝันถึงชีวิตในอดีต หรือความฝันที่ชีวิตปัจจุบันของเราปรารถนา ดังนั้นเราต้องเรียนรู้วิธีแยกแยะความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้ให้ออก เมื่อความฝันจากอดีตชาติมาถึง สิ่งสำคัญคือการขุดให้ลึกลงไปเลยว่ามันมาทำไม การฝันถึงอดีตชาติส่วนใหญ่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง และต้องใช้เวลาเรียนรู้ว่าทำไมถึงมา มันไม่เพียงแค่ช่วยอธิบายถึงแง่มุมบางอย่าง ที่ไม่อาจอธิบายหรือหาเหตุผลได้ มันช่วยให้เรารู้สึกสบายใจ สงบ และอาจเคลียร์กรรม หรือปมบางอย่างที่ติดตัวมา อย่าลืมนะคะว่า กรรมไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะทำให้เราเติบโตต่อไป